psi ชัดล้านเปอร์เซ็นต์ เอ็ม เทค ชัดชัวร์ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมพบกันเช่นเคยรายการ Satanswer ชุมชนคนดาวเทียมวันอังคารสบายๆค่ะ ที่เราจะพาคุณผู้ชมออกมาข้างนอกเพื่อสัมผัสกับสถานที่ที่พิเศษพิเศษ พร้อมพูดคุยกับเพื่อนช่างคนพิเศษ วันนี้เราพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่จังหวัดชุมพร และสถานที่แห่งนี้ถือว่าศักดิ์สิทธิ์สุดๆเลยนะคะ ซึ่งก็คือพระตำหนักของกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ค่ะ ต้องบอกว่ามีประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจมากๆสำหรับสถานที่แห่งนี้ และคนที่มาชุมพรจะต้องมาสักการะค่ะ วันนี้เองเรานัดกับเพื่อนช่างคนพิเศษค่ะ ที่มีมุมมองความคิดเกี่ยวกับการทำธุรกิจที่ต้องบอกว่าประสบความสำเร็จมากๆเลยทีเดียวนะคะ แต่จะเป็นเรื่องอะไรมุมคิดแบบไหนบ้าง เราไปพูดคุยกับเขากันเลยดีกว่าค่ะ คุณผู้ชมค่ะ Satanswer ของเราในเทปนี้พาคุณผู้ชมมาอยู่ในบรรยากาศที่แสนสบายๆของหาดทรายลีค่ะ และเป็นอีกหนึ่งที่ตั้งของสถานที่สำคัญสำคัญ ซึ่งคนมาชุมพรจะต้องมาเคารพสักการะ นั่นก็คือตำหนักของกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะคะ แต่รายละเอียดจะเป็นยังไงของสถานที่สำคัญตรงนี้เรามาพูดคุยกับแขกรับเชิญคนพิเศษของเราในวันนี้ดีกว่าเฮียไก่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ต้องบอกก่อนเลยเดี๋ยวคุณผู้ชมจะตกใจว่าเอ๊ะในขณะที่เราคุยกันเนี่ยทำไมต้องมีเสียงปุ้งปังปุ้งปังปุ้งปังอย่างนี้ตลอดเวลา
ก็ ก็ส่วนใหญ่แล้วก็คนที่มาบนมาขอท่าน
ค่ะ
ก็จะมาแก้บน
โอ
มาจุดประทัดมายิงปืน
้ อืม
ยิงทั้งบางทีก็ปืนสั้นบางทีก็ปืนยาวบางทีก็
ค่ะ
เอ็ม สิบหก มายิง
โอ้
อ่าเพราะท่านชอบ
ทำ ดูตื่นเต้นแล้วก็
นะ
เฮียไก่บอกว่าท่านชอบทีนี้ต้องเอ่ออยากให้เฮียไก่เล่าให้ฟังนิดนึงค่ะสำหรับประวัติหรือว่าความสำคัญของพระตำหนักแห่งนี้ค่ะ
ก็ตรงนี้ก็คือศาลของเสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรเนี่ยท่านเป็นโอรสของรห้า
ค่ะ
ท่านเป็นผู้ก่อตั้งกองทัพเรือสมัยใหม่ของไทยเรา
อืม อืม
อ่าแล้วก็ท่านไปเรียนท่านไปเรียนที่เมืองนอกกลับมาแล้วก็มาก่อตั้งกองเรือ
ค่ะ
แล้วก็ ตอนที่ท่านมีพระชนชีพอยู่ท่านก็มาอยู่ที่นี่มาประทับอยู่ที่นี่ท่านชอบตรงชุมพรนี้
อ๋อ ค่ะ
แล้วท่านได้เรียนรู้เกี่ยวกับสมุนไพร
ค่ะ
ของไทยเรา จาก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 อาจารย์จากท่านท่านพระอาจารย์ที่เป็นพระ
อืม ค่ะ
หลวงปู่สุขเนี่ย แล้วก็ท่านก็รักษา
อืม อ๋อ
มารักษาคนในเขตพื้นที่ปากน้ำนี้ใครๆก็เรียกท่านว่าหมอพร
ค่ะ อ๋อคือโด่งดังมาในลักษณะของการเป็นหมอแหละ
อ่า
ถ้าพูดในภาษาชาวบ้านที่รู้จักกัน
ใช่
แต่แน่นอนแหละยศในฐานันดรจริงๆเนี่ยก็คือเป็นลูกของรัชกาลที่ ห้าผู้คนเคารพรักอยู่แล้วเคารพบูชาอยู่แล้วนะคะตรงนี้เองเนี่ยก็จะเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่คนมาชุมพรจะต้องมาสักการะ
ครับผม ครับ ครับ ใช่ตรงนี้คือท่านตอนที่มีพระชนชีพอยู่ได้อยู่ที่ตรงที่ ได้อาศัยอยู่ที่นี่และ
ค่ะ
ได้สิ้นพระชนที่นี่
อืม
อ่าก็ทุกชนิดทหารเรือเอ่ย ประชาชนทั่วไปในประเทศไทย
ค่ะ
ก็ต้องมาที่นี่เพื่อมาสักการะ
อื
สถานที่สำคัญที่นี่
ม ค่ะโอ้โฮนอกจากเราจะมาสักการะถือว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แล้วนะคะเราสามารถที่จะชมวิวทิวทัศน์นะคะไม่ว่าจะเป็นทะเลก็ดีไม่ว่าจะเป็นมองออกไปแล้วเห็นเกาะ
ครับ ครับ
เยอะแยะมากมายนะคะต้องบอกว่าเมืองชุมพรเนี่ยเป็นเมืองที่น่าเที่ยวจริงๆและที่สำคัญคนที่อยู่ในจังหวัดชุมพรก็น่ารักเหลือเกินค่ะคุณผู้ชมค่ะนอกจากที่เราจะมาสัมผัสบรรยากาศสบายๆแล้วค่ะเฮียไก่ค่ะอยากจะมาพูดคุยถึงเรื่องราวชีวิตของเฮียไก่นิดนึงเป็นอีกหนึ่งคนที่ทำธุรกิจแล้วต้องบอกว่าประสบความสำเร็จ
ครับผม ครับ
นะคะตอนนี้เรามีร้านที่เป็นร้านขายเครื่องใช้ไฟฟ้าแบบเติบโตชัดเจนนะคะ
ครับผม
เราทำมากี่ปีแล้วคะ
ก็ตั้งแต่เปิดร้านมาวันที่ยี่สิบสองคือคืออย่างนี้สมัยก่อนเนี่ยคุณพ่อคุณแม่เนี่ย ขายเครื่องเอ่อขายเกี่ยวกับพวกเสื้อผ้าสำเร็จรูปแล้วมามามาถึงยุคผมเนี่ย
ค่ะ
ผมมาทำเนี่ยเพราะผมไม่อยากทำเกี่ยวกับเสื้อผ้าเบื่อตั้งแต่เด็ก
อืม ค่ะ
ผมก็บอกคุณคุณพ่อคุณแม่ว่าถ้า ถ้าให้ทำเสื้อผ้าไม่ทำนะ
อืม
ก็ก็ก็เปลี่ยนแกก็บอกแล้วแต่จะทำอะไรก็แล้วแต่
ค่ะ
ก็วันที่ยี่สิบสองธันวา
ค่ะ
สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้าก็เป็นการเริ่มต้นทำร้านเอง
อืม
จากจากไม่มีอะไร
ค่ะ
มีโต๊ะซ่อมอยู่โต๊ะเดียว นอกนั้นก็ไม่มีอะไรเลย
โอ้โฮงั้นแปลว่าคำว่ามีโต๊ะซ่อมแปลว่าเราเรียนเกี่ยวกับอิเล็กทรอนิกส์มาเหรอคะ
ใช่เรียนอิเล็กทรอนิกส์จบนิติศาสตร์แต่ไปเรียนอิเล็กทรอนิกส์ระยะสั้น
อ้าว ก็นั่นน่ะสิทำไมถึงนิติศาสตร์กับอิเล็กทรอนิกส์มันก็แตกต่างกันมากเลยเหมือนกันนะคะ
ก็ก็มีที่มาก็คืออาม่าเนี่ย เขาไม่อยากให้เป็นทนายความ
อ้อ
เขาก็ เอ่อ ก็เรียกไปคุยบอกว่า
ค่ะ
ทำอาชีพอื่นได้ไหม
อะฮะๆ
เออก็เลยก็เลยว่าอ่ะ เราก็ทำอะไรก็ได้
ค่ะอ้าวแล้วเราชอบไหมอะระหว่างนี้เป็นนิติศาสตร์ซึ่งถ้าพูดถึงแล้วอะในไลน์ของอาชีพเนี้ยจะเป็นถึงอัยการเลยทีเดียว
อ่า ถูก
นะคะแต่กลับมาเรียนอิเล็กทรอนิกส์อะค่ะ
ตอนนี้เพื่อนเพื่อนหลายคนก็เป็นตอนนี้เป็นระดับหัวหน้าผู้พิพากษาเยอะ
โอ้โฮ นั่นน่ะสิรู้สึกเสียดายไหมคะ
ไม่ ก็ถือว่ามามาถึงจุดนี้เราก็ถือว่าเราก็เดินมาถูกทาง
ค่ะ
อืม
เป็นอีกหนึ่งอาชีพที่ประสบความสำเร็จแหละว่าอย่างนั้น
ก็ค่อนข้างภาคภูมิใจ
อืมจากวันนั้นจนถึงวันนี้มาก็หลายปีแล้วนะคะ แล้วก็เติบโตอย่างชัดเจน แต่ทีนี้ของเฮียไก่เนี่ยจะมีมุมมองพิเศษนะคะสำหรับการทำธุรกิจที่ต้องบอกว่าแตกต่าง ในลายของการขายเครื่องใช้ไฟฟ้าจะมีอยู่หลายร้านมากอะค่ะเฉพาะในพื้นที่จังหวัดชุมพรเองนะคะจะมีคู่แข่งแบบเยอะ
อืม อืม
ตรงนี้เฮียไก่มองยังไงอะคะ
จริงๆแล้วถ้าถ้าพูดถึงว่าในในแง่มุมหนึ่งก็คือคู่แข่งก็คือคู่แข่ง
อืม
แต่แต่ถ้ามองอีกแง่หนึ่งเนี่ยมองแง่บวกจริงๆแล้วผมชอบมองแง่บวกผมมองว่าเมื่อมีมีมีร้านค้ามากขึ้น
ค่ะ
มีคนมากขึ้นทำให้เราต้องรู้จักปรับตัวมากขึ้น
อือฮึ
ถ้าถ้าไม่มีไม่มีคนไม่มีคนในวงการเยอะขึ้นเนี่ย ตัวเองก็จะเฉื่อยแล้วก็ไม่ไม่ไม่ปรับปรุงตัวเอง
ค่ะ
มันก็เหมือนกับว่ายังไงต้องลูกค้าต้องซื้อเราอ่ะ
อืม
มันก็ไม่มีบริการดีขึ้นมันเป็นไปไม่ได้จริงๆแล้วตามหลักแล้วพอดีโชคดีตอนที่ผมไปเรียน
อ๋อ
ตอนที่ไปเรียนอิเล็กเนี่ยอยู่แถวบ้านหม้อ
ค่ะค่ะ
แถวโรงอาโรงบริษัทโรงเรียน อาร์ ที ที เอส เนี่ยแถวเจริญกรุงเนี่ย
ค่ะ
เราก็จะไปเห็น ร้านค้าเยอะแยะ
อืม
ร้านอะไรก็เยอะแยะ
ค่ะ
เขาก็ยังอยู่กันได้
อะฮะ
คนก็เยอะแยะเราก็มองว่า เพราะมันเป็นจุดศูนย์รวม
อ๋อ
จริงๆตามหลักแล้วเนี่ยเราต้องมองว่าถ้ามีมีจุดศูนย์ศูนย์รวมมี magnet พอมากพอที่จะดึงดูดคนเนี่ย
อืม
กลับดีกว่า
อ
มันมันืสำคัญตรงนี้คนมันจะเข้ามาซื้อจริงๆแล้วเหมือนร้านอาหารเนี่ย
ม ค่ะ
ถ้าแถวนั้นเป็นย่านอาหารเหมือนที่บ้านตอนนี้
ค่ะ
ถนนอาหาร ทุกร้านก็ขายดีไม่เห็นมีร้านไหนขายไม่ได้
ค่ะใช่ อื
<coughs> ถ้ามีร้านเดียวที่ตั้งอยู่อ่ะ
ม ค่ะ
อาจจะขายไม่ได้นะ
ใช่ๆ
ใช่ไหมเมื่อเมื่อคืนก็ไปเดินใช่ไหมถนนอ่าถนนอาหารชุมพรเนี่ยไหม
อ๋อ ใช่ค่ะใช่ โอ้โฮเยอะแยะมากมาย
ใช่ทุกร้านก็แน่นหมดคนก็ซื้อ
ค่ะ
ก็ขายดีทุกร้าน
อื
<coughs> เหมือนกัน
ม
<coughs> ธุรกิจต้องมองในแง่บวกมีผู้เล่นมากขึ้น
ค่ะ
ทำให้เรารู้จักพัฒนา
อ๋อแทนที่เราจะมาคิดว่าคู่แข่งเหล่านั้นหรือว่าคนที่มาตั้งร้านเหล่านั้นเนี่ยมาแย่งลูกค้าเรากลับไม่ใช่เฮียไก่มองอีกมุมหนึ่งค่ะคุณผู้ชมขาในมุมที่บอกว่าคนที่มาตั้งธุรกิจนั้นน่ะอาจจะเป็นรายธุรกิจที่คล้ายๆเราหรือว่าขายแบบเดียวเราด้วยซ้ำนั่นน่ะเป็นแรงกำลังหนึ่งซึ่งกระตุ้นให้เรากระตือรือร้นที่จะขาย
ถูกต้อง
บางร้านที่นี่เห็นเออจริงๆนะเฮียไก่บางร้านที่นี่เห็นที่เขาบอกว่าเอ้ยเปิดมานานแล้วแหมลูกค้าอยู่ในมือไม่ต้องทำอะไรมากกลับกลายเป็นว่าตายจากธุรกิจนั้นไปโดยปริยายเพราะว่ารุ่นต่อรุ่นมาความคิดอาจจะไม่เหมือนคุณพ่อคุณแม่
ถูก ถูก
แต่ทีนี้ในการทำธุรกิจของเฮียไก่มีมีหลักยึดหรือมีแนวทางในการทำธุรกิจอย่างไรให้เติบโตอะคะ
จริงๆแล้ว คนเราเนี่ย <coughs> คุณพ่อเนี่ยเขาเขามีชื่อภาษาจีนของเขา ตอนสมัยเด็กผมก็ฟังดูแล้วผมก็ถามว่ามันหมายความว่าไง
ค่ะ
คุณพ่อบอกว่าชื่อของแกเนี่ยหมายถึงการที่เหมือนต้นอ้อที่ต้องลู่ลม ฉะนั้นผมก็มาปรับเปลี่ยนมาคิดว่าเออคนเรานี่นะต้องปรับเปลี่ยนไปตามสถานการณ์ให้ได้
ค่ะ
สถานการณ์มันไม่อยู่นิ่งหรอก
อืม
เราไม่สามารถไปบังคับได้
ค่ะ
ก็เหมือนสวอต เราต้องรู้ว่าจุดแข็งเราคืออะไร จุดอ่อนของเราคืออะไร
ค่ะ
แล้วก็ปัจจัยภายในและปัจจัยภายนอก
อืม
เราต้องเอามาปรับใช้
อืม
เราก็ต้องเรียนรู้พวกนี้ ฉะนั้นสิ่งที่เราไม่สามารถไปบังคับ ฝืนได้ในทางธุรกิจทางกระแสเนี่ย
ค่ะ
เราปรับปรับปรับเปลี่ยนมันไม่ได้เราก็ต้องไปตามกระแสให้ได้นั่นคือสิ่งสำคัญ
อืม อืม ในแง่ของการทำธุรกิจเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ ตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าสินค้ามันมีมากขึ้นนะคะ
ครับ
หลากหลายรุ่นโน่นนี่นั่น แม้แต่ในแบรนด์เดียวกันก็เหอะ
ครับ ครับ
กำไรก็น้อยลงอะค่ะ
ถูก
เรามีการปรับมุมคิดยังไงในการที่จะทำธุรกิจณปัจจุบัน ซึ่งแตกต่างจากอดีตมากๆเลยอะค่ะเฮียไก่คะ
ครับ ก็ณปัจจุบันนี้การแข่งขันมันสูง แล้วผู้เล่นเยอะในท้องตลาดทำให้ณปัจจุบันนี้มันหนีไม่พ้นเรื่องสงครามราคา
ค่ะ อืม
เพราะว่าเพราะว่าณปัจจุบันนี้ห้างก็ลงมาเล่น
ค่ะ
ห้างก็มีทุกมุมเมืองทุกที่ละ
ใช
แล้วก็มันก็ห้างก็ไม่ได้เน้นบริการ
่
แล้วก็ห้างตัวตัวเจ้าของห้างเองก็ไม่ได้ลงมาสัมผัสกับลูกค้าโดยตรงเขาก็ต้องใช้กลยุทธ์ในการดึงดูดลูกค้าก็คือใช้ราคา
ค่ะ อืม
ก็ทำให้ร้านร้านเก่าเก่าแก่หรือร้านที่มีก่อนดั้งเดิมมาแล้ว หรือร้านที่เป็นห้องแถวอะพูดง่ายๆก็ก็ต้องปรับเปลี่ยนกลยุทธ์เรื่องราคาสู้ณประมาณเห็นยิ่งชัดเจนมากขึ้นในปีนี้
ค่ะ อืมๆ ค่ะ
มีบางบริษัทเขาบอกว่า เป็นยุคของปลาใหญ่กินปลาเล็ก
อืม
อ่า ยุคของ การต่อสู้ ที่ดุเดือด เป็นสงครามราคาจริงๆเป็นเป็น
ค่ะ
red ocean เป็นเป็นเป็นสงครามทะเลเดือดละ
ค่ะ
ผมมาคิดอย่างนี้ เมื่อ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 บางขึ้น ข้อหนึ่งก็ต้องขายมากขึ้น
อืม
เพื่อจะมีผลกำไรมาเท่าเดิมเมื่อก่อน
ค่ะ
เพราะว่าสินค้าราคาเดี๋ยวนี้ถูกลง มันก็ต้องต้องขายมากขึ้นอ่ะ
ใช่ ค่ะ
แต่การขายมากขึ้นเนี่ย มันก็มีคู่ คู่แข่งเยอะขึ้น มันก็แชร์ตลาดจริงๆผู้บริโภคก็มีอยู่เท่าเดิมเหมือนเค้กก้อนเดิม
เท่าเดิมใช่ ค่ะ
เราก็ต้องปรับเปลี่ยนมาว่าจากการที่ขายมากขึ้นเนี่ยอาจจะขายไม่ได้
อา
เราก็ต้องมาลดต้นทุนคือกำไร
อ๋อ
เราต้องพลิกมุมมองกลับมาว่าเราต้องทำยังไงให้ลดต้นทุนเรา
ค่ะ
อะไรที่ไม่จำเป็น อะไรที่ประหยัดได้
อืม
ก็ต้องมามุมมอง สมัยก่อนเนี่ย ผมมีผมมีทีมช่าง
ค่ะ
ไปติดตั้งจานดาวเทียมยกตัวอย่างติดตั้งแอร์ติดตั้งอะไรทุกอย่างเนี่ย
อืม ค่ะ
แม้เพราะตอนเราเป็นช่างเองเราฝึกช่างขึ้นมาเอง มาถึงปุ๊บเรามาดูค่าใช้จ่ายโอ้โหค่าน้ำมันค่าน้ำมันรถนี่นะในทีมช่างเนี่ยเดือนหนึ่งหลายหมื่นบาท
อืม
ค่าช่างก็หลายหมื่น
ค่ะ
กลายเป็นว่าอืมแล้วก็ไม่สามารถควบคุมปริมาณได้จริงๆว่า
อืม
ไม่รู้ว่าไปทำงานไหม
อา
อ่าไปแล้วสินค้าอุปกรณ์ไปเนี่ยมันมันหายไปไหน
ค่ะ
มันมันตรวจเช็คกันยากนิดนึง
อืม
ก็เลยเปลี่ยนมุมมองว่าเออทำยังไงเพื่อลดต้นทุน
ค่ะ
ณปัจจุบันนี้เราก็อาศัยช่างที่เราฝึกไป
อืม
หรือช่างใหม่ๆที่ที่ที่เรามองเห็นว่าฝีมือดีเราก็มาเป็นพันธมิตรแล้วเราโยนงานให้เขา
อืม อ๋อ
เขาก็ได้เพราะปกติแล้วช่างอิสระพวกนี้ก็ไม่ค่อยมีร้านเป็นหลักแล้วเขาก็หางานก็ยากเราก็แบ่งกำไรกัน
ค่ะ ค่ะ อืม อืม
เขาก็ได้เขาก็ไปควบคุมเราก็สามารถควบคุมควบคุมว่าเราจ่ายเท่านี้อ่าคุณได้เราได้งานที่ดี
ค่ะ อือฮึ ๆ
อ่าแล้วก็เขาก็อยู่ได้
อ
เราอยู่ได้
ื
ก็ถือนี่คือการแบ่งปันก็เป็นการลดต้นทุนเราก็ได้กำไรที่ดีที่เราไม่ต้องไปเอ่อค่าน้ำมัน
ม อ๋อ ค่ะ ใช
ค่าลูกน้อง
่ อะฮะ
เราก็คิดอีกมุมหนึ่ง
โอ้โฮ
เขาก็อยู่ได้
อ๋อ เป็นเรื่องของการปรับเปลี่ยนมุมคิดในแต่ละสถานการณ์นะคะ แต่ละจุดเปลี่ยนที่เกิดขึ้นมากกว่านะคะว่าเราจะอยู่ในธุรกิจนี้อย่างไร เพื่อที่จะให้เติบโตขึ้นนะคะ ยังมีอีกหลาย ๆ เรื่องราวหลาย ๆ แง่คิดที่น่าสนใจจากผู้ชายคนนี้ แต่เราคงมาต่อกันในเบรกหน้า พักสักครู่เดียวค่ะ